อาจ้ามาอีกแล้วค่ะ <laughs> ขบวนการบอกรักตัวเองก่อนวาเลนไทน์ยังไม่จบนะคะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งชิ้นนะคะที่มาพร้อมกันนะคะ คืออะไรเอ่ย คืออะไรของเธอลิปค่ะนะคะลิปโกลนะคะเดิมทีเราจะมีลิปโกลตัวหนึ่งที่อยู่ในเว็บของเราซึ่งจะเป็นปลอกจะเป็นลักษณะแบบเป็นโลหะนะคะ และเสร็จแล้วตัวนั้นจะไม่ค่อยออกสีนะคะ แบบสีจะเป็นสีเรื่อๆแต่ว่าเขาจะบำรุงริมฝีปากของเราได้ดีมาก เพราะว่าผลิตจากสารสกัดจากธรรมชาติทั้งนั้นเลย และตัวนี้เป็นอันล่าสุดที่มาพร้อมเป็นอยู่ในชุดอาเดลิก้าคือตัวชุดแต่งหน้าของอะโทมี่นะอาเดลิก้าจะมีทั้งแป้ง มีทั้ง blush on มีทั้ง อะไรอะอายแชโดว์แล้วก็มีลิปนี้ด้วยนะคะ วันนี้คุณซี่ก็เลยลองสั่งตัวนี้มานะคะอาเดริก้ารุ่นอะไรไม่รู้หรูหราหรูหรานะคะหรูหราหรูหรากว่าอันเดิม ดูเลย แกะให้ดูเลย โอ้โหนะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ แค่ตรงนี้ก็หรูหราแล้วใช่ไหมคะ นี่เลยนะคะ เขาจะแบบทำได้ดูดีมากนะคะหรูหรา เห็นไหมคะ เพื่อนๆมองเห็นไหมคะ มันจะเป็นแบบสีออกสีทองนะคะ สีทองและด้านนี้ก็จะมีเขียนว่าอาเดริกานะคะนี่เลยนะคะอ่ะแล้วเรามาแกะกัน นี่แกะให้ดูแล้วนะคะ เดี๋ยวจะแกะให้ดู ตรงนี้เขาเขียนว่าอาเดลิก้านะคะ นี่เลยนะคะเพื่อนๆมองเห็นไหมคะ ตรงตัวหนังสือตรงนี้มันจะมองไม่เห็นเนาะ เพราะมันเป็นอันสีขาวแล้วก็ตัวหนังสือเป็นสีทองนะคะอ่ะเรามาดูกัน สวยมากเห็นไหมคะหรูหรามากนะคะ จะเป็นเหมือนลิปมันนะคะ เหมือนลิปมัน แต่ออกสีแดง ตอนนี้คุณซี่เลือกสีแดง เราจะมี3สีนะคะ มีสีชมพู มีออกสีส้ม แล้วก็ออกสีแดง คุณซี่เลือกสีแดงนะคะ เขาจะแบบ เห็นไหมคะ เห็นความต่างไหมคะ เขาจะเงาขึ้นเลยใช่ไหมคะ แบบ สุดยอด กลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆ แล้วก็ เพื่อนๆวางใจได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้คือสกัดจากพืชธรรมชาตินะคะ สกัดจากสมุนไพร จะไม่มีอาการระคายเคืองต่อริมฝีปากเรา เพราะว่าลิปทั่วๆไปถ้าราคาถูกหน่อยอาจจะผลิตที่จากแบบสารมีสารเคมีที่ต้องห้ามที่อาจจะทำให้ริมฝีปากเราเนาะมีปัญหาได้ใช่ไหมคะ แต่อันนี้ไม่ใช่นะคะของอะโทมี่สกัดจากสมุนไพรล้วนๆนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นออร์แกนิกนะคะ ปลอดภัยสำหรับทุกคนที่รักสุขภาพเนาะมีอันนี้เทียบเท่านะแบรนด์ดังๆได้เลย เพราะเราของเราผลิตโดยคอมาอยู่แล้วนะคะ โอเคนะคะ ถ้าใครสนใจลิปนะลิปเขาเรียกว่าลิปของ Adelica เนาะรุ่น Adelica แล้วก็เราก็มีลิปโกลด้วยนะคะลิปโกลก็ราคาก็อยู่ประมาณนี้นะคะ โอเคเนาะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว